ไอติมอ่าน อี พี นี้จะชวนเพื่อนๆมาฝึกอ่านใจคนจากภาษากายที่ถ่ายทอดออกมาทางร่างกายกันครับ เนื้อหาใน อี พี นี้ผมสรุปมาจากหนังสือร่างกายไม่เคยโกหก คู่มืออ่านคนฉบับ FBI เขียนด้วย Joe Navarro อดีตนักสืบของสำนักงานสืบสวนกลางแห่งสหรัฐอเมริกาหรือ FBI ผู้มีประสบการณ์การทำงานหน้าที่นี้มามากกว่า ยี่สิบห้า ปี ตลอดชีวิตการทำงาน เขาได้ศึกษา ปรับปรุง และนำไปใช้จนได้เป็นศาสตร์แห่งการสื่อสารโดยไม่ใช้คำพูด ซึ่งอาศัยการอ่านสีหน้า อากัปกิริยา และการเคลื่อนไหวของร่างกาย เพื่อวิเคราะห์ว่าคนคนนั้นกำลังคิดอะไร สิ่งที่เขาพูดออกมาเป็นความจริงหรือไม่ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ประกอบอาชีพนักสืบแบบโจ แต่สามารถนำเอาความรู้จากเขาไปปรับใช้ได้เพื่อทำความเข้าใจความรู้สึกนึกคิดของผู้คนรอบตัวเรา เพื่อให้สื่อสารกับพวกเขาได้ดียิ่งขึ้น ทั้งในเรื่องส่วนตัวและเรื่องการงานครับ เราอาจจะเคยถูกสอนกันมาว่าไม่ควรตัดสินคนจากภายนอก แต่จริงๆแล้วสีหน้า ท่าทาง และพฤติกรรมทุกอย่างที่ร่างกายของเราแสดงออกมาล้วนถูกสั่งการมาจากสมอง โดยสมองของมนุษย์แบ่งออกเป็นสามส่วน คือ Stem Brain หรือก้านสมอง ซึ่งมีหน้าที่ในการควบคุมการทำงานของร่างกายที่เป็นระบบอัตโนมัติ เช่นการหายใจหรือว่าการเต้นของหัวใจครับ Limbic Brain เป็นสมองส่วนที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์ สัญชาตญาณ และความรู้สึก Neocortex Brain เป็นสมองส่วนที่ใช้สำหรับคิดและตัดสินใจ สมองส่วนนี้ทำให้มนุษย์ฉลาดกว่าสัตว์อื่นๆครับ โดยในหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะพูดถึงเฉพาะ Limbic Brain นะครับ เพราะว่าเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดในการแสดงออกของภาษากาย สมองส่วน Limbic Brain เนี่ยจะตอบสนองต่อสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นรอบตัวแบบฉับพลัน ด้วยปราศจากการคิดและการไตร่ตรอง แสดงออกมาตามสัญชาตญาณเลย ทำให้พฤติกรรมของเราที่แสดงออกมาเนี่ยสอดคล้องกับอารมณ์ความรู้สึกในขณะนั้นนั่นเอง เมื่อปฏิกิริยาตอบสนองเหล่านี้เนี่ยเกิดขึ้นโดยไม่ผ่านกระบวนการคิด ก็ทำให้ยากที่จะปกปิด ดังนั้นภาษากายเหล่านี้เนี่ยจึงมีความซื่อตรงและน่าเชื่อถือมากกว่าคำพูดนั่นเองครับ ผมขอพูดถึงพฤติกรรมหลีกเลี่ยงเป็นอันดับแรกนะครับ เพื่อนๆลองนึกย้อนกลับไป อาจพบว่าตัวเองก็เคยเป็น หรือเคยเห็นคนอื่นแสดงพฤติกรรมหลีกเลี่ยง ซึ่งคนเราจะแสดงพฤติกรรมหลีกเลี่ยง โดยการเอนตัวหนี หรือเอนตัวออกห่างคนที่เรามองว่าไม่น่าคบ หรือเป็นคนที่มีความเห็นขัดแย้งกับเรา รวมถึงการเอาของมาวางไว้บนตัก เช่นกระเป๋าถือ หรือการหันเท้าไปยังทางออกที่ใกล้ที่สุด ในการเจรจาต่อรอง ถ้าคนคนหนึ่งได้ยินข้อเสนอที่ไม่น่าสนใจ หรือรู้สึกว่ากำลังโดนคุกคาม ระหว่างที่กำลังพูดคุยกันอยู่ คนคนนั้นเนี่ยก็อาจจะมีพฤติกรรมปิดกั้นเข้ามาผสมด้วย โดยเขาเนี่ยอาจจะหลับตา ขยี้ตา หรือว่ายกมือขึ้นมาปิดหน้า พฤติกรรมนี้เนี่ยบ่งบอกถึงความรู้สึกอึดอัดหรือไม่สบายใจ บ่งบอกว่าคู่สนทนาเนี่ยรู้สึกไม่พอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างการเจรจา เมื่อคนเราเกิดความรู้สึกไม่สบายใจขึ้นมา สมองส่วนลิมบิกจะสั่งร่างกายของเราให้ทำพฤติกรรมที่ช่วยให้สติอารมณ์สงบ พยายามเยียวยาเราให้กลับคืนสู่ภาวะปกติ การสังเกตพฤติกรรมสงบสติอารมณ์ของคนอื่น ช่วยให้คุณรู้ว่าตัวเขานั้นกำลังอึดอัดใจ หรือมีความรู้สึกในแง่ลบกับสิ่งที่คุณพูดหรือทำลงไปหรือเปล่า พฤติกรรมสงบสติอารมณ์เนี่ยมีอยู่หลายแบบครับ เมื่อเกิดความเครียด ร่างกายของคนเราจะผ่อนคลายตัวเองด้วยการนวดที่ต้นคอเบาๆ ลูบใบหน้า หรือว่าจับผมเล่น ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่เกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติ นอกจากนี้เนี่ยผู้ชายก็มักจะขยับเนคไทหรือว่าปกเสื้อ ส่วนผู้หญิงเนี่ยมักจะจับสร้อยคอที่ใส่ หรือว่าแตะรอยบุ๋มระหว่างกระดูกไหปลาร้าของตัวเองครับ การผิวปากก็เป็นพฤติกรรมสงบสติอารมณ์เหมือนกันครับ ตอนที่เดินเข้าไปในย่านที่ไม่คุ้น หรือตอนที่เดินเข้าไปในทางที่มืดและเปลี่ยว บางคนก็อาจจะผิวปากเพื่อให้สติอารมณ์สงบลง หรือบางคนอาจจะพูดกับตัวเองเพื่อลดความเครียดลงครับ อีกพฤติกรรมสงบสติอารมณ์ที่คนมักไม่ค่อยสังเกต เพราะมันเกิดขึ้นใต้โต๊ะ นั่นคือการเอาฝ่ามือถูกับหน้าตักของตัวเอง บางคนอาจจะถูเพียงแค่ครั้งเดียว แต่บางคนอาจจะถูซ้ำๆ จนเหมือนเป็นการนวดเพื่อผ่อนคลายตัวเอง การสังเกตพฤติกรรมสงบสติอารมณ์เหล่านี้ ช่วยให้รู้ได้ครับว่าคนคนนั้นเนี่ยกำลังเครียดอยู่ บทต่อไปผู้เขียนเจาะลึกถึงภาษากายที่ส่งออกมาผ่านอวัยวะต่างๆครับ โดยอวัยวะแรกก็คือขาและเท้า โดยที่คนที่กำลังมีความสุขเนี่ยจะแกว่งขาและเท้าของตัวเองไปมา ลองสังเกตดูครับว่าถ้ามีใครได้ยินหรือได้เห็นบางสิ่งแล้วแกว่งขาหรือเท้าขึ้นมากระทันหัน แสดงว่าสิ่งนั้นเนี่ยมีความสำคัญต่อเขา เป็นสัญญาณว่าคนคนนั้นกำลังได้รับสิ่งที่ต้องการ หรืออยู่ในสถานะที่กำลังเป็นต่อ แต่ก็มีข้อระวังอยู่อย่างหนึ่งครับ เมื่อคนเราเริ่มหมดความอดทน หรือรู้สึกว่าต้องไปทำอย่างอื่นต่อ เท้าของเราก็มักจะสั่นไปมาเหมือนกัน ต้องพิจารณาให้ดีครับ ว่าสัญญาณนั้นเนี่ยเกิดขึ้นเพราะว่าการมีความสุขหรือเพราะหมดความอดทน เมื่อคนเราตื่นเต้นดีใจมากๆ จะแสดงพฤติกรรมต้านแรงโน้มถ่วงครับ เราจะเดินตัวเบาราวกับว่ากำลังลอยอยู่ในอากาศ อาการนี้เห็นได้ในเด็กที่กำลังจะได้เข้าไปในสวนสนุก พวกเขาจะกระโดดโลดเต้น เมื่อคุณเห็นใครที่กำลังเจอกับสถานการณ์ที่ต้องเผชิญหน้า คุณจะเห็นขาและเท้าของเขากางออก ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่บ่งบอกว่าเขากำลังพยายามควบคุมสถานการณ์และอาณาเขตของตัวเองเอาไว้ นอกจากนี้เนี่ยยังเพื่อให้ทรงตัวได้ดีขึ้น เพื่อพร้อมสำหรับสถานการณ์ที่อาจจะมีการปะทะ ในทางกลับกัน หากคุณเห็นใครที่เท้าของเขาหุบเข้าหากัน คุณคิดได้เลยว่าเขาคนนั้นกำลังไม่มีความสุข ขาและเท้ายังช่วยบอกได้ด้วยว่าคนสองคนรู้สึกสบายใจกันแค่ไหนเมื่อต้องอยู่ใกล้กัน โดยทั่วไปแล้วถ้ารู้สึกสบายใจคนเราจะยืนไขว้ขา การยืนไขว้ขานี้ทำให้เราทรงตัวได้แย่มาก ถ้าเจอกับอันตรายเข้า คุณจะไม่สามารถตั้งรับหรือวิ่งหนีได้ทัน สมองส่วนลิมบิกจะยอมให้คุณยืนในท่าไขว้ขา ก็ต่อเมื่อคุณรู้สึกสบายใจ รู้สึกมั่นใจ หรืออยู่กับคนที่สนิทด้วยเท่านั้น ลองนึกถึงตอนที่คุณยืนไขว้ขาพิงผนังลิฟต์ตอนอยู่ในลิฟต์คนเดียวดูครับ ตอนนั้นคุณคงกำลังสบายใจอยู่ แต่พอมีคนแปลกหน้าเดินเข้ามาในลิฟต์ คุณจะรีบกลับมายืนตัวตรงทันที เพราะสมองส่วนลิมบิกสั่งให้คุณเตรียมพร้อม หากมีภัยคุกคามหรือเกิดเรื่องยุ่งยากขึ้น ท่าเดินก็บ่งบอกอะไรได้หลายอย่างครับ เมื่อคนเราเปลี่ยนท่าเดิน แสดงว่าความคิดและความรู้สึกของเราก็เปลี่ยนแปลงไปด้วย ตัวอย่างเช่น คนที่ปกติแล้วเดินท่าทางอารมณ์ดี แต่พอได้ยินว่าแฟนบาดเจ็บอาจจะรีบพุ่งตัวเดินออกไป หรือเขาอาจจะเดินเฉยชาเป็นสังกตาย เพราะแบกเรื่องเครียดเอาไว้มาแล้วหลายวัน การเปลี่ยนท่าเดินช่วยเตือนให้รู้ว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติกับคนคนนั้นครับ บทต่อไปพูดถึงภาษากายของลำตัว ซึ่งไล่ขึ้นไปตั้งแต่สะโพก ช่วงท้อง ช่วงอก จนมาถึงหัวไหล่ ช่วงลำตัวของคนเราประกอบไปด้วยอวัยวะสำคัญมากมาย เช่น หัวใจ ปอด ตับ และลำไส้ ในตอนที่เรากำลังเจออันตรายหรือภัยคุกคาม สมองจะสั่งการให้เรารีบหาทางปกป้องอวัยวะสำคัญเหล่านี้ มาดูกันครับว่าลำตัวบ่งบอกอะไรให้เรารู้ได้บ้าง เริ่มจากการเอนตัว เมื่อเราเห็นสิ่งที่คิดว่าเป็นอันตราย สมองส่วนลิมบิกจะส่งสัญญาณให้เราเอนตัวห่างจากสิ่งนั้น ในทำนองเดียวกัน เมื่อเราอยู่ใกล้คนที่เราไม่ชอบหรือน่ารังเกียจ ลำตัวของเราจะเอนออกห่างจากคนคนนั้น อีกพฤติกรรมคือการหันตัวหนี ลองนึกถึงตอนที่มีคนที่คุณไม่ชอบเดินเข้ามาในงานเลี้ยง แล้วคุณหันตัวหนีไปทางอื่นดูครับ หรือตอนที่คุณหันหน้าหนีเมื่อได้ยินหัวข้อสนทนาที่คุณไม่อยากคุย ในทางตรงกันข้าม คนเราจะโน้มตัวเข้าไปหาสิ่งที่เราพอใจ หรือคนที่เรารู้สึกดีด้วย การหันลำตัวเข้าหากัน เป็นการเปิดเผยส่วนที่เปราะบางที่สุด สมองส่วนลิมบิกวิวัฒนาการพฤติกรรมนี้ขึ้นมา เพื่อใช้ประโยชน์ในการเข้าสังคม เมื่อเห็นคนหันตัวเข้าหากัน หรือโน้มตัวเข้าใกล้กัน นั่นแสดงออกถึงการเปิดใจยอมรับกัน โดยไม่มีการปิดกั้น แต่หากเราอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่สามารถเอนตัวเพื่อหนีห่างจากคนที่เราไม่ชอบได้ อาจจะเพราะไม่สะดวกหรือไม่อยากเสียมารยาท เรามักจะกอดอกเพื่อสร้างเกราะกำบังให้ตัวเองโดยไม่รู้ตัว นอกจากนี้เราอาจจะเอาสิ่งของมาสร้างเป็นเกราะป้องกันลำตัว เช่น ในวันแรกๆของการเปิดเรียน มักจะเห็นนักศึกษาบางคนเอาสมุดจดหรือกระเป๋ามากอดแนบไว้กับตัว แต่พอเรียนไปสักพักจนเกิดความสบายใจขึ้นมา นักศึกษาเหล่านั้นจะเปลี่ยนมาถือสมุดหรือกระเป๋าไว้ข้างลำตัวแทน เสื้อผ้าที่เราสวมใส่ก็บ่งบอกอะไรได้มากมาย คนที่กำลังจะไปออกเดทจะแต่งตัวให้ดูมีเสน่ห์ แต่หากเป็นตอนทำงานจะแต่งตัวให้ดูเป็นมืออาชีพ อีกทั้งเสื้อผ้ายังบ่งบอกถึงฐานะอาชีพ หรือสถานะทางสังคมของผู้สวมใส่ เช่น การใส่ชุดดำไว้ทุกข์ การโพกหัวของชาวซิก การแต่งตัวนั้นสำคัญมาก ผู้เขียนได้ยกตัวอย่างสถานการณ์มาให้ลองคิดตามครับ สมมติว่าเพื่อนๆกำลังเดินไปถนนที่เปลี่ยวในเย็นวันหนึ่ง จากนั้นได้ยินเสียงใครบางคนเดินตามหลังมาติดๆ ตอนนั้นถนนมืด คุณจึงมองไม่เห็นหน้าของเขา แต่พอจะรู้ว่าเป็นผู้ชายที่ใส่สูทผูกเนคไทและถือกระเป๋าเอกสาร คุณจะประเมินชายคนนี้ยังไงครับ คราวนี้ลองนึกภาพใหม่ คุณยังเดินอยู่บนถนนสายเดิม แต่คนที่เดินตามมาเนี่ยสวมเสื้อผ้าที่มอซอ เต็มไปด้วยรอยเปื้อน ใส่รองเท้าที่ทั้งเก่าแล้วก็ขาด คุณจะประเมินชายคนนี้ยังไงครับ เทียบระหว่างชายคนแรกกับคนที่สอง คนไหนทำให้คุณสบายใจมากกว่ากัน ผู้เขียนบอกว่าโชคร้ายที่พวกเราถูกตัดสินจากเสื้อผ้าที่สวมใส่ ดังนั้นต้องคิดให้ดีเวลาเลือกเสื้อผ้าครับ โดยทั่วไปแล้วการนั่งเหยียดตัวบนเก้าอี้ หรือนั่งแบบปล่อยไหล มักเป็นสัญญาณของความสบายใจ แต่ก็มีกรณียกเว้น เช่น ตอนที่เด็กถูกพ่อแม่เทศนา เด็กมักจะนั่งแบบปล่อยไหล ซึ่งเป็นการแสดงออกทางกายว่าพวกเขาเป็นคนคุมสถานการณ์ การนั่งเหยียดตัวหรือปล่อยไหล เป็นท่าที่แสดงถึงการไม่เคารพผู้ใหญ่หรือผู้มีอำนาจเหนือกว่า หากลูกของคุณทำแบบนี้ ตอนที่คุณกำลังสอนเรื่องที่สำคัญ คุณต้องแก้ไขพฤติกรรมนั้นทันที โดยการบอกให้ลูกนั่งตัวตรง แต่ถ้าไม่ได้ผลให้แสดงอาการรุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวของเขา โดยการนั่งลงข้างๆ หรือยืนอยู่ข้างหลังใกล้ๆ ไม่นานสมองส่วนลิมบิกของลูกจะรู้ว่าถูกลุกล้ำ จะส่งผลให้ลูกนั่งตัวตรง เพื่อให้อยู่ในท่าเตรียมพร้อม เมื่อเรารู้สึกเครียด หน้าอกของเราจะพองและหดอย่างรวดเร็ว จากการหายใจเร็วๆ เพราะสมองส่วนลิมบิกจะเตรียมร่างกายให้พร้อม ร่างกายจะพยายามตุนเอาออกซิเจนเข้าไปให้ได้มากที่สุด เพื่อเราจะต้องต่อสู้หรือวิ่งหนี แม้แต่คนที่สุขภาพร่างกายแข็งแรง ตอนที่เครียดก็แสดงพฤติกรรมนี้ครับ การยักไหล่มากหรือน้อยก็ซ่อนความหมายที่แตกต่างกันเอาไว้ครับ เมื่อคุณถามลูกน้องว่า เมื่อกี้ลูกค้าร้องเรียนเรื่องอะไร แล้วเขาตอบกลับมาว่าไม่รู้ครับ พร้อมกับยักไหล่แบบครึ่งครึ่งกลางๆ ยกไหล่ขึ้นไม่สุด ก็เป็นไปได้ว่าเขาตอบแบบเลี่ยงๆ หรือกำลังโกหกคุณอยู่ แต่หากเขาตอบกลับมาว่าไม่รู้ครับ พร้อมกับยกไหล่ขึ้นจนแทบจะถึงหู ก็เป็นไปได้สูงที่จะไม่มีอะไรผิดปกติ เพราะนี่คือพฤติกรรมต้านแรงโน้มถ่วง ซึ่งเป็นสัญญาณว่าเขารู้สึกสบายใจและมั่นใจที่ตัวเองตอบไปแบบนั้น บทต่อมาพูดถึงภาษากายของแขนครับ ผู้เขียนบอกว่าคนมักมองข้ามสิ่งที่แขนสื่อความหมาย แขนของคนเราเป็นอวัยวะที่สำคัญมาก มันเป็นอวัยวะแรกๆที่จะตอบสนองต่อภัยอันตราย อย่างเช่นถ้ามีใครปาอะไรมาทางเรา สมองส่วนลิมบิกจะสั่งการให้เรายกแขนขึ้นมาปกป้องตัวเองทันที บางครั้งมันก็อาจจะทำไปแบบไม่เข้าท่า ผู้เขียนบอกว่าเขาเคยเห็นคนยกแขนขึ้นมากันตัวเองตอนถูกยิง แม้ปกติสมองของคนเราจะคิดได้ว่าแขนใช้กันกระสุนไม่ได้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นไปโดยสัญชาตญาณ แขนจึงเป็นอวัยวะที่แสดงถึงความรู้สึกของคนเราได้อย่างแม่นยำ เมื่อเรามีความสุขหรือรู้สึกพอใจ แขนของเราจะเคลื่อนไหวอย่างอิสระ อย่างตอนที่เราดีใจมากๆ เราก็จะชูแขนขึ้นสูง นี่เป็นพฤติกรรมต้านแรงโน้มถ่วงอย่างหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับความรู้สึกในแง่บวกครับ บางคนที่กำลังรู้สึกไม่มั่นใจ จะจำกัดการเคลื่อนไหวของแขน ราวกับว่าเขาไม่สามารถเอาชนะแรงโน้มถ่วงได้ การจำกัดการเคลื่อนไหวของแขนอาจบ่งบอกถึงเรื่องร้ายได้ เด็กที่เคยถูกล่วงละเมิดจะจำกัดการเคลื่อนไหวของแขน เมื่อพวกเขาอยู่ใกล้กับคนที่ล่วงละเมิดพวกเขา ซึ่งนี่เป็นสัญชาตญาณเอาตัวรอด เพราะธรรมชาติของสัตว์ผู้ล่าจะให้ความสนใจกับสิ่งที่เคลื่อนไหว ดังนั้นเด็กที่ถูกล่วงละเมิดจึงรู้ว่ายิ่งเคลื่อนไหว พวกเขาก็ยิ่งตกเป็นเป้าของผู้ล่วงละเมิด สมองส่วนลิมบิกจึงจำกัดการเคลื่อนไหวของพวกเขา ลองสังเกตพฤติกรรมนี้จากเด็กที่คุณพบเจอ มันอาจจะเป็นสัญญาณเตือนเพื่อขอความช่วยเหลือก็เป็นได้ครับ มีงานวิจัยจำนวนมากบอกว่าการสัมผัสตัวคนที่เรารัก หรือแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยง มีความสำคัญอย่างมากต่อความสุข สุขภาพ และอารมณ์ของคนเรา เรามักจะโอบคน สัตว์ หรือสิ่งของที่เรารักเข้ามาแนบกับตัว กลับกัน ถ้าเป็นสิ่งที่เราไม่ชอบ เช่น ถุงขยะเปียก เราจะหยิบถุงด้วยจำนวนนิ้วที่น้อยที่สุด และยืดสุดแขนให้ถุงขยะอยู่ห่างจากตัวเรามากที่สุด คุณสามารถสังเกตพฤติกรรมนี้เพื่อดูว่าผู้คนที่คุณพบเจอรู้สึกยังไงต่อกัน พวกเขาเอาแขนเข้ามาใกล้กันหรือออกห่างจากกัน การเท้าเอวให้ศอกกางออกเป็นพฤติกรรมแสดงอำนาจแบบหนึ่ง คุณอาจเคยเห็นตำรวจหรือทหารยืนคุยกันในท่านี้ แต่ในโลกธุรกิจการยืนเท้าเอวจะถูกมองว่าไม่ดี เพื่อนตำรวจของผู้เขียนที่ลาออกไปทำธุรกิจ กลับมาเล่าให้เขาฟังว่าได้รับคำแนะนำให้งดเท้าเอวเพื่อลดภาพลักษณ์ที่ดูแข็งกระด้างและดูอวดเบ่งจนเกินไป แต่การเท้าเอวก็มีประโยชน์อย่างมากสำหรับผู้บริหารหญิง นี่คือภาษากายที่ทรงพลังสำหรับใช้ต่อกรกับผู้ชายในห้องประชุม การที่ผู้หญิงเท้าเอวเป็นการแสดงออกว่าเธอเป็นคนที่หนักแน่น มีความมั่นใจ ไม่ยอมให้ใครมาข่มเหงง่ายๆ หากเพื่อนๆที่เป็นผู้หญิงถูกเพื่อนร่วมงานที่เป็นผู้ชายข่มในห้องประชุม ลองเท้าเอวดูครับ จะช่วยให้คุณพลิกกลับมาเป็นต่อได้ อีกพฤติกรรมแสดงอำนาจนอกเหนือจากการเท้าเอวแล้ว ยังมีการนั่งเอนตัวไปข้างหลัง แล้วเอามือประสานกันไว้หลังศีรษะ ผู้เขียนเรียกการนั่งท่านี้ว่าท่าแผ่แม่เบี้ย เพราะศอกที่กางออกดูเหมือนงูที่กำลังแผ่แม่เบี้ย ท่าแผ่แม่เบี้ยนี้ทำให้คนเราดูตัวใหญ่กว่าความเป็นจริง และเป็นการประกาศว่ารู้ไว้ซะว่าแถวนี้ใครใหญ่ เป็นการแสดงลำดับชั้นทางสังคมแบบหนึ่ง ตัวอย่างเช่น ในห้องประชุมขณะกำลังรอให้การประชุมเริ่ม ผู้จัดการอาจจะทำท่าแผ่แม่เบี้ย เพื่อข่มลูกน้อง แต่พอผู้บริหารระดับสูงเดินเข้ามาในห้อง ผู้จัดการคนนั้นจะรีบหยุดทำพฤติกรรมนั้นทันที เพราะการแสดงอำนาจเป็นสิ่งที่ผู้มีสถานะสูงกว่าเท่านั้นถึงจะทำได้ พฤติกรรมการนั่งแล้วเอาแขนพาดไปที่พนักพิงของเก้าอี้อีกตัว เป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงความมั่นใจและสบายใจ แต่หากเมื่อใดที่คนคนนั้นถูกถามเกี่ยวกับเรื่องที่ทำให้เขาลำบากใจ เขาจะหดแขนกลับมาอย่างรวดเร็ว ผู้เขียนบอกว่าวิธีผูกมิตรกับผู้อื่นที่ดีที่สุดคือการแตะไปที่แขนของคนคนนั้นสำหรับคนส่วนใหญ่การแตะที่แขนถือเป็นบริเวณที่ปลอดภัยสำหรับการเริ่มต้นสัมผัสกันอย่างเป็นมิตรและสื่อให้อีกฝ่ายรู้ว่าคุณชื่นชอบในตัวเขาการสัมผัสเป็นส่วนสำคัญของการสื่อสารและความกลมเกลียวกันในสังคมครับ บทต่อไปพูดถึงภาษากายที่ส่งออกมาจากมือครับ มือของเราเป็นอวัยวะที่มีการเคลื่อนไหวซับซ้อนมาก มันจึงสะท้อนความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในสมองของเราออกมาได้ แม้การเปลี่ยนแปลงนั้นเนี่ยจะเล็กน้อยมากก็ตาม นอกจากนี้มนุษย์ในยุคสมัยโบราณก่อนที่จะมีภาษาพูด บรรพบุรุษของเราใช้มือสื่อสารอารมณ์ ความคิดและความรู้สึก ดังนั้นมือจึงเป็นแหล่งข้อมูลที่ช่วยให้เราเข้าใจความรู้สึกของผู้คน แม้เขาจะไม่ได้พูดมันออกมาก็ตาม หากเทียบกับอวัยวะอื่นๆ สมองของเราให้ความสนใจกับมือมากเป็นพิเศษ มนุษย์เราวิวัฒนาการความสามารถในการอ่านมือของผู้คนได้อย่างรวดเร็ว เพื่อดูว่ามือของอีกคนกำลังสื่อสารอะไร บ่งบอกถึงอะไรที่เป็นอันตรายไหม เช่น ถืออาวุธมาด้วยหรือเปล่า สมองคนเราพุ่งความสนใจไปที่มือเป็นอันดับแรก นักพูดที่ประสบความสำเร็จรู้พฤติกรรมนี้จึงใช้มือเพื่อช่วยเสริมการพูดให้ตรงประเด็นและเร้าใจมากขึ้น เมื่อคนเราให้ความสนใจกับมือของอีกฝ่าย หากคุณพยายามซ่อนมือของตัวเองเอาไว้ คนอื่นอาจจะมองคุณด้วยความกังขาขณะที่คุณกำลังพูด เมื่อเราคุยกับใครบางคนแบบตัวเป็นๆ เราย่อมคาดหวังว่าจะได้เห็นมือของอีกฝ่าย เพราะสมองของเรามองว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการสื่อสารที่แยกออกจากกันไม่ได้ ดังนั้นเวลาที่คุยกับใครต้องให้คู่สนทนาเห็นมือของคุณด้วย อย่าสร้างความอึดอัดให้เขาด้วยการซ่อนมือไว้ใต้โต๊ะนะครับ ในหลายประเทศทั่วโลก การชี้นิ้วใส่คนอื่นถือว่าหยาบคาย คนเราไม่ชอบให้ใครมาชี้นิ้วใส่ ไม่ว่าจะเป็นที่สนามเด็กเล่นหรือในคุกก็ตาม พ่อแม่ไม่ควรชี้นิ้วใส่ลูก ขณะกำลังสั่งสอนลูก เพราะลูกจะประเมินคำสอนของคุณว่าเป็นข้อความที่ไม่เป็นมิตรจากการทำท่าดังกล่าว อาการมือสั่นเกิดขึ้นได้ทั้งจากความกลัวและความยินดี เมื่อเราเห็นได้ยินหรือนึกถึงสิ่งที่อาจจะทำให้เกิดอันตราย สมองส่วนลิมบิกจะถูกกระตุ้นเพราะความเครียด ฮอร์โมนทั้งหลายเช่นอะดรีนาลีนจะหลั่งออกมา ทำให้มือของเราสั่นจนควบคุมไม่อยู่ ในอีกกรณีมือของเราอาจจะสั่นเพราะอารมณ์แง่บวกได้เช่นกัน อย่างตอนที่เราถือลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งไว้ในมือ มือของเราจะสั่นจนควบคุมไม่อยู่ คุณต้องสังเกตและตอบให้ได้ว่าอาการมือสั่นนั้นเกิดขึ้นจากอารมณ์แง่ลบหรือแง่บวก แต่ผู้เขียนบอกว่าถ้าเขาเห็นใครมีอาการมือสั่น เขาจะตีว่าเกิดจากอารมณ์แง่ลบเอาไว้ก่อน แต่อาการมือสั่นนี้ก็มีข้อยกเว้นนะครับ อย่างคนที่ป่วยเป็นโรคพาร์กินสัน ซึ่งมีอาการมือสั่นเป็นปกติ หรือในคนติดยาหรือติดเหล้าก็มือสั่นเป็นปกติเช่นกันครับ การแสดงออกของมือช่วยบ่งบอกถึงความมั่นใจ การกางนิ้วแล้วประกบปลายนิ้วเข้าหากันในท่าคล้ายๆการพนมมือ โดยที่ฝ่ามือไม่ได้แตะกัน ท่านี้เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าคนคนนั้นกำลังมั่นใจในความคิดหรือจุดยืนของตัวเอง คนที่มีสถานะทางสังคมสูง เช่น ทนายความ แพทย์ และผู้พิพากษา มักจะกางมือท่านี้เป็นประจำ หากคุณเป็นพนักงานขาย สามารถนำประโยชน์จากการกางมือท่านี้ไปใช้ได้ หรือนำไปใช้ในตอนที่คุณสัมภาษณ์งาน นำเสนองาน เพื่อให้การสื่อสารของคุณบ่งบอกถึงความมั่นใจให้คนอื่นได้รับรู้ครับ นิ้วหัวแม่มือก็บ่งบอกถึงความมั่นใจได้เหมือนกัน เมื่อใครคนหนึ่งชูนิ้วหัวแม่มือขึ้นมา นั่นเป็นสัญญาณบอกว่าเขากำลังมองตัวเองในแง่ดีสุดๆ หรือมั่นใจในความคิดหรือสถานการณ์ขณะนั้น การชูนิ้วหัวแม่มือเป็นพฤติกรรมต้านแรงโน้มถ่วงแบบหนึ่งที่จะเกิดขึ้นเฉพาะตอนที่เรารู้สึกสบายใจ หรือมีความมั่นใจสูง กลับกันในคนที่มีความมั่นใจต่ำ คนคนนั้นจะซ่อนนิ้วหัวแม่มือไว้ในกระเป๋ากางเกง หรือกำนิ้วหัวแม่มือของตัวเองเอาไว้ครับ ถ้าเอานิ้วมือมาประสานกันที่ดูคล้ายกับท่าสวดภาวนาของชาวคริสต์เป็นพฤติกรรมสงบสติอารมณ์แบบหนึ่งที่คนเราจะทำตอนที่เกิดความเครียด หรือมีความมั่นใจต่ำ หากมีการบีบมือตัวเองแรงขึ้นจนนิ้วเริ่มซีด ก็แสดงว่าสถานการณ์นั้นกำลังเลวร้าย บทต่อไปพูดถึงภาษากายของใบหน้า มนุษย์เราวิวัฒนาการจนกลายมาเป็นสัตว์ที่แสดงออกทางสีหน้าได้หลายแบบมากที่สุดในโลก มีการประมาณการกันว่ามนุษย์เราสามารถแสดงสีหน้าที่แตกต่างกันได้มากถึง หนึ่งหมื่น แบบ ดังนั้นเวลาที่เรามองหน้าใคร เราแทบจะรู้ได้ทันทีว่าคนคนนั้นกำลังเบื่อ เศร้า เหนื่อย ตื่นเต้น หรือหงุดหงิดอยู่ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าใบหน้าจะสื่อถึงความรู้สึกที่แท้จริงเสมอไปนะครับ เพราะคนเราสามารถควบคุมการแสดงออกทางใบหน้าได้ในระดับหนึ่ง และเราถูกสอนให้โกหกทางใบหน้ามาตั้งแต่เด็ก เช่น ถูกสอนว่าอย่าทำสีหน้าไม่พอใจ เวลาต้องกินอาหารที่ตัวเองไม่ชอบ หรือถูกบังคับให้ฝืนยิ้มเมื่อต้องทักทายคนที่ไม่ชอบ อวัยวะแรกบนใบหน้าที่ผู้เขียนพูดถึงคือดวงตา คนเราควบคุมรูม่านตาไม่ได้ เวลาเราตื่นตัวหรือแปลกใจ เปลือกตาของเราจะเปิดออก และรูม่านตาจะขยายให้แสงเข้ามาได้มากที่สุด เพื่อให้ข้อมูลตรงหน้าส่งไปถึงสมองได้มากที่สุด เมื่อประมวลผลแล้วสิ่งตรงหน้าเป็นภัยคุกคาม รูม่านตาของเราจะหดลงภายในเสี้ยววินาที แต่หากรูม่านตายังขยายอยู่ จะบ่งบอกถึงความพอใจและความรู้สึกในแง่บวก เหมือนสมองกำลังบอกเราว่า ฉันชอบสิ่งที่เห็น ขอดูให้ชัดๆหน่อย ซึ่งเวลาที่เรารู้สึกพอใจมากๆ ไม่ใช่แค่รูม่านตาที่จะขยายขึ้นเท่านั้น แต่เราจะเลิกคิ้วสูงด้วย ซึ่งเป็นพฤติกรรมต้านแรงโน้มถ่วงแบบหนึ่ง รูม่านตาอาจจะสังเกตได้ยากหน่อย ในคนเอเชียที่มีดวงตาเป็นสีดำอย่างพวกเรา การจ้องตาอาจสื่อได้ทั้งความรักหรือความเกลียดชังก็ได้ ในคู่รักที่รักกันมากๆ จะชอบจ้องตากันและกัน แต่พวกคนร้ายใช้การจ้องตาเหยื่อตรงๆ เพื่อข่มขู่ ดังนั้นคุณต้องประเมินส่วนอื่นๆของร่างกายด้วย เพื่อพิจารณาว่าการจ้องตานั้นมาแบบเป็นมิตรหรือแบบศัตรู มีหลายคนเข้าใจว่าการหลบสายตาเป็นพฤติกรรมที่แสดงออกว่าคนคนนั้นกำลังโกหก แต่ความจริงแล้วมันอาจจะแสดงออกถึงความสบายใจ เมื่อเรากำลังคุยกับเพื่อน เรามักจะหันไปมองทางอื่นบ้างเป็นครั้งคราว เพราะสมองส่วนลิมบิกเห็นว่าเพื่อนของเราไม่ได้จะทำอันตรายอะไร และบางครั้งการละสายตาไปมองทางอื่นยังช่วยให้ความคิดของเราปลอดโปร่งยิ่งขึ้นครับ ปากของเราก็ให้เบาะแสมากมาย การเม้มปากจนริมฝีปากหายไป บ่งบอกถึงความรู้สึกในแง่ลบ บ่งบอกว่าเขากำลังเจอกับเรื่องที่เครียดเอามากๆ ส่วนการทำปากจู๋บ่งบอกว่าคนคนนั้นไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่คนอื่นพูด คุณสามารถนำสัญญาณนี้มาใช้ประโยชน์ขณะกำลังนำเสนองาน เมื่อเห็นคนทำปากจู๋เพราะข้างในรู้สึกไม่เห็นด้วย ลองพิจารณาว่าจะปรับเปลี่ยนข้อเสนอยังไงให้ถูกใจเขา การทำหน้าผากย่นมักเกิดขึ้นเมื่อเรารู้สึกกระวนกระวาย เศร้า เป็นกังวล งุนงง หรือโกรธ พฤติกรรมย่นหน้าผากมีมาตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์และพบได้ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทั่วไป แม้กระทั่งหมาก็ทำหน้าผากย่นนะครับ เมื่อมันรู้สึกเศร้าหรือกระวนกระวายใจ การทำจมูกบาน สื่อถึงความตั้งใจที่จะลงมือทำอะไรสักอย่าง เช่น การเดินขึ้นบันไดที่สูงชัน หรือการย้ายตู้หนังสือ รูจมูกที่บานออก เป็นเพราะร่างกายต้องการสูดเอาออกซิเจนเข้าไปในร่างกายให้มากขึ้น การกัดเล็บบ่งบอกถึงความเครียด ความไม่มั่นคง และความอึดอัดใจ เมื่อคุณเห็นใครกัดเล็บ ในระหว่างการเจรจาต่อรองแม้เพียงแค่แวบเดียว ก็เดาได้เลยว่าเขากำลังไม่มั่นใจในตัวเอง คนที่กำลังรอเข้าห้องสัมภาษณ์ อย่ากัดเล็บตัวเองนะครับ เพราะนอกจากจะไม่น่ามองแล้ว มันยังเป็นการบอกให้คนอื่นรู้ว่าตัวคุณรู้สึกไม่มั่นคง นี่คือเนื้อหาบางส่วนจากหนังสือ เพื่อนๆสามารถนำเทคนิคในเล่มนี้ไปประยุกต์ใช้กับตัวเอง เพื่อสังเกตและทำความเข้าใจผู้คนที่อยู่รอบตัว แม้เราจะห้ามคนอื่นไม่ให้โกหกเราไม่ได้ แต่อย่างน้อยเราก็รู้วิธีตั้งรับ เมื่อพวกเขาพยายามจะโกหกเรา ใครสนใจอยากอ่านเนื้อหาในหนังสือเล่มนี้อย่างเต็มๆ สามารถหามาอ่านกันได้ครับ กับหนังสือร่างกายไม่เคยโกหก คู่มืออ่านคนฉบับ FBI เขียนโดย Joe Navarro ตีพิมพ์เป็นภาษาไทยโดยสำนักพิมพ์วีเลิร์น ราคา สองร้อยเจ็ดสิบห้า บาทครับ สำหรับ อี พี หน้า ไอติมจะหยิบหนังสือเล่มไหนมาแนะนำเพื่อนๆอีก ก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ สำหรับ อี พี นี้ขอบคุณที่รับฟัง สวัสดีครับ